คนเฮาเกิดมาพร้อมกับความบ่สมบูรณ์แบบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมจารย์เติ้ล Channel นะครับผม นั่นแหละครับ คนเฮาเกิดมาพร้อมกับความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ บางคนเกิดมาพร้อมกับฐานะที่ ร่ำรวย ร่ำรวยมีเงินมีทองรวยล้นฟ้านะครับผม บางคนก็ต้องดิ้นรนชีวิต บางคนก็ต้องดิ้นรนกับชีวิตสู้ชีวิตสู้จังไดก็ชีวิตก็สู้กลับ นั่นนะครับพี่น้องความสมบูรณ์แบบมันบ่ มัน ไม่มีไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราสร้างขึ้นได้ครับ เราสร้างขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นฐานะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ เราสร้างขึ้นได้ สร้างให้มันดีได้ แล้วแต่เราจะสร้างว่าเราจะสร้างแบบไหน แล้วแต่เราจะสร้างชีวิตแบบใดนะครับ ที่สร้างชีวิตให้มันดีก็ได้ สร้างชีวิตบ่ให้มันดีก็ได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่กำหนดของเราเองครับ เรากำหนด ชีวิตของเราเองได้ ผมก็ยังเชื่อว่าแบบนั้นนะ ล้มมาแล้วกี่ครั้งก็ ไม่รู้นะครับ แต่ละคนล้มมาไม่รู้กี่ครั้ง ท้อมาไม่รู้กี่ครั้ง เจอปัญหามาไม่รู้กี่ครั้ง ทุกปัญหานั้นคุณก็ผ่านไปได้ ผ่านไปได้ แก้ไปได้นะครับ ผมย้ำเสมอเป็นคำปลอบใจตัวเองด้วย อย่าเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบของชีวิตของคนอื่น เพราะเมื่อใดที่คุณเปรียบเทียบชีวิตของคนอื่นกับชีวิตของตัวเอง เมื่อใดคุณจะรู้สึกท้อขึ้นมาทันที รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันที ฉะนั้นนะครับ เวลาท้อเวลาเหนื่อย เราควรย้อนมองมองย้อนที่ตัวเองนี่นะครับ ให้กำลังใจเจ้าของ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองมันได้ ให้กำลังใจเจ้าของมันได้ครับ ยามท้อเราควรให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุด ใช้ชีวิตให้เรามีความสุขให้ได้มากที่สุด นะความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องไปหา เพราะมันไม่มี มันไม่มีหรอกความสมบูรณ์แบบ ได้มาอย่างหนึ่งก็ย่อมเสียไปอย่างหนึ่ง ได้อย่างก็ย่อมเสียอย่าง เป็นธรรมดา ฉะนั้นเรามีความสุขแบบไหน ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นให้มีความสุข ก็พอในทุกวัน ขอบคุณที่ติดตามจารย์เติ้ล Channel ตลอดมา และคอยให้กำลังใจตลอดมาครับกำลังใจที่ดี มาจาก ตัวเองครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม